เฮ้ย กัดแล้วเหรอ กัดแล้วทุกคนเฮ้ยมันกัดแล้วอ่ะโหไปเลี้ยวเลยนี่ โดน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  ดู ตึงตึงครับตัวนี้ตึงจริงครับโอ้โห โดนไหม เบาๆอย่างนี้น่าจะโดน โอ้โดนครับ
ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าเดอเคล
โดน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  ดู อยู่ โอ้โหแรงดีจริงเว้ย ใหญ่วะเนี่ยโอ้ยใส่ได้ใส่ได้ เอาหลุด เสียดายตัวเมื่อกี้ครับหลุด โดนสิอยู่เลยอย่างนี้ อย่าหลุดอีกนะอย่าหลุดอีกนะ อย่าหลุดอีกนะอย่าหลุดอีกนะ โอ้ยเจอใหม่แล้วครับทุกคน วนหาตั้งนานสุดท้ายก็เจอ เฮ้ยชุดโอ้ยหลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้ว จุ๊บ ตึงตึงครับตัวนี้ตึงจริงครับโอ้โห มาส่วนน้ำครับตัวนี้ส่วนน้ำ โอ้โหคำเดียวลงคอไปเลย โอ้ เอาเรื่องครับตัวนี้5คือไซส์4ไซส์5ได้เลยครับ กัดลงไปอยู่ในคอครับตัวนี้ นู่น พระอาทิตย์ตกดินแล้วครับวันนี้มาเจอตอนเย็นนะครับโอ้โหขี่มอไซค์ไปทั่ว นะครับเพิ่งมาเจอหมายนี้ตอนเย็น หมายนี้ ถ้าเจอแต่วันนะ น้ำกำลังไหลกำลังลงเลยครับตัวนี้ แล้วลมก็แรง ก็เหยื่อผ่านนะเห็นสายนะ มุดน้ำเลย โอ้ชุบ อยู่หนึ่งตัว อ๋อตัวไม่ใหญ่ครับ โอ้ชุบ มาแล้วหนึ่งแต้มปลาเกลือ หาปลาเผาเกลือเจอแต่ปลาเกลือวันนี้ เจอหลุมแล้วครับ ขยี้ไปยาวๆครับวิสเปอร์สีเขียว ใส่ใบเดียวนะครับวันนี้ใส่สองใบปลาหนีหมดเลย กัดแล้วครับ โอ้ลากเข้าป่า โอ้ เหลือแต่ตัวเบ็ดเลย โอ้โห คาบหางครับตัวไม่ใหญ่ เหยื่อเราใหญ่ไป ทำยังไงดีเนาะ กัดแล้วครับ วิ่งปูดเลย สอบสวนเลยละกันไปไกลเกิน นู่นครับ ผิวน้ำไม่ค่อยกัดนะครับ กัดเท็กซัสนั่น นี่ครับโอ้กินใต้น้ำอ้วนเลย ถ่ายรูปแป๊บโอ้โห อยู่นี่นานๆก็ไม่ดีนะครับ สามารถหล่นได้เลยเหมือนกันนะ ไม่ใช่มะม่วงอาจจะร่วงได้นะครับ หายใจเอาควันเข้าไปเยอะ
ครับ มีละมั้งอะครับ
พอดูหน่อย
ขาวเล็กๆครับ
มีแต่ปลาพวกนี้ ดูมันเจอเป็นตัวกระสูบไม่มีกระสูบ อันนี้ก็ตะเพียน
เนี่ย นี่ไม่ใช่กระสูบเหรอ
อันนี้มันเป็นแก้มช้ำครับ
อ๋อแก้มช้ำเหรอ
เนี่ยครับมันจะมีขอบดำแล้วเป็นสีชมพูชมพู
อ๋อ อ๋อครับครับ
มันครับกัดลูกปลาโคมเลอร์เลย ตรงกอหญ้าพอดี นกก็อยู่ปลาไม่รู้อยู่เปล่า มันขึ้นมาชาร์จลูกปลาแน่เลย เฮ้ย กัดแล้วเหรอ กัดแล้วทุกคน เฮ้ยมันกัดแล้วอ่ะโหไปริ้วเลย นี่ โอ้โห โดนตัวใหญ่ครับทุกคนโคตรใหญ่ โอ้มีสองตัว โอ้โหมุดดิน โอ้โห เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา นี่ ฮะ โหยมิน แทบหลุดเลยทุกคน นี่ครับ นี่เผาเกลือต้องแบบนี้ ผมเห็นมันกัดลูกปลา ผมก็เลยเดินมา ครับโหดูร่องรอยการต่อสู้มัน เอาแล้วครับ mission complete ครับ trophy ท้ายปี เดี๋ยว กลับถ่ายรูปแป๊บ โหมันกัดแบบไม่รู้สึกเลยทุกคน มันกัดแบบดุ๊บ เบาๆมันแค่งาบเหยื่อพอมันงาบเหยื่อ ไปปุ๊บสายมันวิ่งไง ผมก็เลย ลองกด free spool สรุปมันลากดีนะกด free spool ทันไม่งั้นเราก็เรียบร้อยครับคาย นะครับ โอ้ย โอเค เท็กซัสครับตัวนี้ ถ่ายรูปแป๊บ เฮ้ยโห ลอยตรงนั้นไม่กัดครับ เดี๋ยว เราเอาเหลี่ยมนี้ก่อน ตรงนั้นน่าเป็นเหมือนท่อน้ำทิ้งครับ โดนไหม เบาๆอย่างนี้น่าจะโดน โอ้โดนครับ โดน เข้าเต็มข้อเลย โหแล้วดูมันวิ่งดิ ดูมันวิ่งดิ โอ้โห โอ้โห กะแล้วมันต้องกัดโดน เดี๋ยวสุดนี่สายสวย ได้อยู่ครับน่าจะมี4 ขีด รถคันนิดเดียวครับครึ่ง ลงไปลงคอไปเลย ครับตอนนี้กบยางครับ แดดร้อนๆเราก็ไปตีเท็กซัสบ้างก็ดีบ้างนะครับ พอเย็นๆเนี่ยครับพระอาทิตย์จะตกดินละ กบยาง ครับเชเลาะคลอง นี่ฮะมันจะอยู่ตรงนี้ครับที่มี รอยมีหญ้านะครับนี่แบบนี้เห็นไหม มันจะนอน นะครับ นอนรอกัดลูกปลาเพราะลูกปลามันจะสวนน้ำขึ้นมาเรื่อยๆครับดักกัดลูกปลา ครับเราลากเหยื่อเลาะ ขอบปูนมาเลยครับ ซัดโบ๊ะ โอเคถ่ายรูปแป๊บ